เรามองไม่เห็นอะไรแล้วนอกจากหมอก และนี่ก็คือนั่งชมหมอก อันนี้ก็คือ กังหันอันยิ่งใหญ่ เปลี่ยนรถอีกแล้วครับ กังหัน รถเรามาแข่งกันดีกว่า ว่าใครจะแม่นกว่ากัน เฮ้ย เลย พี่เขาจอดถ่ายรูปแป๊บนึงนะ ชิงช้า สาวๆน่าจะชอบนะ นี่ไรบอลลูน น้องเข้ามาทำงานใช่ไหม และนี่ก็คือผาหัวสิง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  หมอกเยอะมากบริเวณนี้นะครับ กำลังขึ้นมาหาเราไม่รู้จะขึ้นมาถึงหรือเปล่าแต่ค่อนข้างใกล้เลยนะตัวนู้นตัวนู้นเห็นไหมครับทุกคน ด้านนั้นด้านนั้น กำลังคลืบคลานมาหาเรา สวยงามมากอลังการ ด้านนู้นก็อุ้ยต้นนั้น ตรงนั้นค่อนข้างสวยเลย สวยงามมากหมอกปกคลุมเลย ดูนะครับ หมอกกำลังขึ้นมาหาพวกเรา โอ้สวยงาม โอ้ย เราจะ นั่งชมหมอก ตรงผาหัวสิงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม หมอกขึ้นมาหาเราแล้วทุกคน หมอกขึ้นมาหาเราแล้วผาหัวสิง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  มันต้องอย่างนี้ มันกำลังขึ้นมาแล้ว โอ้ยแต่ที่พักตรงนี้เนาะ โอ้โห ดูสิครับ คุณกำลังอิจฉาผมกันอยู่ใช่ไหม ผมเชื่อว่าบางคนมา หลายๆคนมาก็ไม่เจออะไรอย่างนี้นะครับ หลายๆคนมาก็เจอยิ่งกว่าผม แต่ผม ก็เจอแล้ว ครั้งแรก ตึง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  ไม่เห็นอะไรเลย ผาหัวสิงสิงหายไปแล้ว หมอก เอาผาหัวสิงไปแล้วครับทุกคน หมอกกำลังลอยมาหาเราแล้ว โอ้ดูรีสอร์ท ดูรีสอร์ทตรงนั้นน่ะ เข้าไปในห้องเลยอ่ะ โอ้แล้วดูรีสอร์ทกำลังสร้างใหม่นะตรงนี้นะ โอ้โหรอมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ และตอนนี้มันก็มาถึงเราแล้วเป็นที่เรียบร้อย รับบรรยากาศฟินๆ มาแล้วหมอกมาหาเราแล้ว ของจริงครับ เย็น เย็นมาก ชุ่มฉ่ำ มันก็น่าจะประมาณนี้จนเรามองไม่เห็นอะไรแล้วนอกจากหมอก ผาหัวสิงของเราหายไปแล้ว หายไปเป็นที่เรียบร้อย รีสอร์ทอันนั้นก็กำลังจะจางหายไป รีสอร์ทนู้นก็กำลังจะจางหายไป ในกล้องมองไม่เห็นแล้ว แต่เรายังเห็นอยู่นิดนึง ถ่ายรูปเขาลูกนั้นหน่อยสิ เหมือนตอนเนี้ยเหมือนเขาตรงนั้นเป็นแบบเกาะสวรรค์น่ะ เนาะระดับตรงเนี้ยน่าพัก น่าพักมากเลยนะ สูงไปมันก็มองไม่ถึงเนาะ นะเย็นนะ พอหมอกมาใกล้เรา จะหมอกกำลังจะไปจากเราแล้วว่ะ อันนี้ก็คือ จุดชมวิว The Fin Up เขาค้อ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  นู่นเห็นไหมครับ กังหันอันยิ่งใหญ่ไปเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรเราจะ นั่งรถนำเที่ยวกันนะครับทุกคน
20
ซื้อบัตรแล้วนะครับ
รถออกเลยไหม
ไปครับ โอ้ เครื่องแรง
เปลี่ยนคันดีกว่าก็ไม่ไหว
รถ ขึ้นไม่ได้ ปัญหาเกิด
เปลี่ยนคันใหม่
เปลี่ยนคันนะครับ
ครับไม่เกียร์ไม่เข้าอ่ะ
เปลี่ยนคันนะครับทุกคน เปลี่ยนรถอีกแล้วครับ ไปคันที่3เปลี่ยนอีกคันไหม
มาลุ้นกัน
ไปเลย แมน
อุ้ยนิ่ม
แมนโอ้คนละ feel กับคันเมื่อกี้เลยนะ
สรุปไม่ได้เป็นที่เจนะ
พี่แหละเป็นที่พี่แหละ พี่ขึ้นคันนั้นคนแรก โอ้ยกังหันอันใหญ่ๆ กังหัน แต่
อากาศดี
อากาศดีเนาะ
สตรอเบอรี่ยังไม่ออกผลเห็นไหมมีแต่ต้น
อากาศดี ต้นสตรอเบอรี่อะนะ
ฮะ
ต้นสตรอเบอรี่เหรอ
เออใช่
อ๋อ
แต่มันยังไม่ออกผลตอนนี้ไง
เดี๋ยว
เขาก็เลยไม่จอดอ๋อไม่ใช่ไร่นี้ไม่ได้ดีลไว้ก็เลยไม่จอด
พี่ดิวที่ไหนไว้มั่งเนี่ย รถมง เรามาแข่งกันดีกว่า ว่าใครจะแม่นกว่ากันแต่เราจะไปแข่ง หน้าไม้ อันนี้นะครับ เป้าของเราอันกลางนะครับ มาดูกัน เป็นไง อันนี้3 6 7 8อันนี้ให้อะไร มันเส้น
ให้แปด
ให้8ด้วย ให้8ใช่ไหม เฮ้ย เกินไปแล้ว ไหนไปดูอันแรกดิ โอ้ยอันแรกก็เบอร์8เลยว่ะ ไปไหนวะ
ไปไหนวะ เข้าทั้งหมด4ไม่เข้า1
หายไปไหนอันนึง
นี่
เข้าสีนี่หว่าเฮ้ยได้เบอร์9ด้วยอ่ะ
6 8 2 ครั้งเบอร์9 1
อันนี้9เหรอ นี่9เหรอ
9จ้าดู
ของผมไม่9อ่ะอันนั้นอ่ะ อันนี้ก็9เลยที่เขาบอก9เนี่ย
9
เอาไปกันต่อครับเดี๋ยวเราขี่ ATV แล้วกันเดี๋ยวเราขี่ ATV มีค่าเช่า150เนาะ ค่าเช่า150แล้วก็วิ่งได้2รอบนะครับ เอาไปดูกัน คันนี้นะครับทุกคน อ่ะ ได้ เริ่มร้อนแล้ว ตอนเที่ยงแล้ว แดดออก ตอนนี้เราก็มาดูวิวกังหันกันนะครับ กังหันลมค่อนข้างสวยเลย พี่เขาจอดถ่ายวิวแป๊บนึงนะ สวยนะ วิวค่อนข้างดีมากๆนะครับ อิจฉาคนที่อยู่บนดอยเนาะ เรียบร้อยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ไปเราถึงที่หมายแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้มีของขาย วิมันสาคูอันนี้เคยกินอร่อย ชิงช้า
ยูนาน
มันเป็นอย่างนี้นะครับ
ทำไมถึงชื่อยูนานไม่รู้มันต้องใช้คนปั่นหรือเปล่าก็เลย
มันไอ้นี่ไง มันอยู่ตรงนี้นานแล้ว
อ๋อ
อยู่นาน
เกี่ยวเหรอ
ใช่ป่าวะทุกคน เอาคืนนี้เราก็มาถึง จุด ถ่ายรูปสวยๆ ไร่อันสวยงาม ดอกไม้สาวๆน่าจะชอบนะตรงนี้ไร่พี่เขานะครับก็คือไร่ เจอชัยนะไร่เจอชัย นี่ไร่เจอชัย มีพี่หมีให้นั่งถ่ายรูป อย่างนี้เลย โอ้ หมีใหญ่หมีใหญ่ หมีใหญ่เดี๋ยวเราเดิน ไปดูข้างในหน่อยนะ สวยหรือเปล่า ตรงนี้ก็อยู่มองเห็นกังหันชัดเลยนะครับทุกคน กังหันชัดๆเลยตรงนี้ เราเดินไปดูไร่ของเขาหน่อยนะ ไร่ของพี่เขา ว่าเราสามารถอันนั้น บอลลูน นะ ไปเล่นตรงสวนดอกไม้เขานิดนึงนะ นี่ดอกอะไรครับทุกคน น้องเข้ามาทำงานใช่ไหม มาผสมเกสรใช่ไหม อ๋อทำงานเสร็จแล้วไปดอกอื่นต่อนะครับ โอ้เขามีที่พักให้ด้วยนะทุกคน นี่ที่พักเป็นกระโจมเป็นโดมเนาะเขาเรียกว่าโดมใช่ไหม เออบรรยากาศดีเนาะ นี่ก็เป็นเขา สวนดอกไม้ที่พัก ดีไปกันต่อ นี่เรา กำลังจะออกจาก กังหัน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะทุกคน โอเค ไป ครับตอนนี้เราแวะหาข้าวกินก่อนนะ เราแวะที่ร้าน ไก่ย่างลุงออสเขาค้อนะครับ ก็จะเป็นร้านส้มตำไก่ย่างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ เรามาลองชิม ร้าน ลุงออสใช่ไหม ไก่ย่างลุงออสอ่ะ อันนี้ อ่อมหมูใช่ไหม อืม อันนี้ดี อันนี้ดีเลย ลองชิมดู เดี๋ยวลองชิมหมู อันนี้หมูอบโอ่งใช่ไหม
อืม
หมูอบโอ่ง นี่นะหมูอบโอ่ง อืม มันออกเหนียวๆคล้ายๆหมูกรอบแต่ว่าหนังโคตรกรอบครับ เดี๋ยวลองดูตำข้าวโพดเนาะ เฮ้ย มันข้าวโพด อืม อร่อย ร้านกาแฟข้างบนก็จะมี ที่ โอ้โหไว้ให้เราชมวิวนะครับ เฮ้ย สวยๆแบบนี้ข้างถนน โอ้ และแล้วเราก็จบคลิปภูทับเบิกกันนะครับทุกคน มาแวะร้านกาแฟร้านสุดท้ายก่อนกลับบ้านกัน ร้านกาแฟ อร่อยมาก มีที่พักด้วยนะครับ กับวิว
แล้วก็วิวแบบนี้เลยนะ
แบบนี้สวยๆเลย ฮิวใจมากๆเลยครับ สวยมาก
ชนแก้วกับวิว
ๆเป็นไง ไป ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่อุ๋ยมาเที่ยวที่นี่
มันรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลัง
อืม
จริง เราเห็นแต่ในเมืองเราเห็นแต่ในเมืองเราเห็นแต่ผู้คน
เนาะ ใช่ เนาะ
เราเลยออกมาสัมผัสธรรมชาติดูบ้าง
ครับ
จะรู้สึกเหมือนกับแบบ reset ตัวเองเลย ในทริปนี้นะคะ
ใช่ คือแบตเต็มเลยอะเนาะแต่พอกลับไปถึงวันจันทร์แบตหมดเหลือขีดหนึ่งเลย
แอร์เย็นๆเออ สวยมาก
<laughs> โอ้ย เนี่ย
บอกเลย
แล้วก็ที่ร้านกาแฟตรงเนี้ยมันติดทางเลยนะมาสะดวกมากคือขับขึ้นทับเบิกมาก็จะเห็น
ใช่
คาเฟ่แล้วก็รีสอร์ทของเขาเลย
เออ
วิวห้องน้ำนี่ดีมากเลย ถ้าเกิดเขาทำแบบห้องน้ำแบบ open air นะแบบนั่งปลดทุกข์อยู่แล้วก็แบบดูวิวไปด้วยอย่างนี้นะมันจะเป็นยังไงวะจะมีคนทำไหมถ้ามีคนทำเราน่าจะไปสักครั้งหนึ่งนะ
ก็แบบ เออ ก็สุดติ่งอ่ะเอออารมณ์แบบโอ้โหมีด้วยเหรออย่างเงี้ย
เออแล้วแบบ คือนั่งปิดแค่ช่วงบนๆเนาะแล้วก็
อ่า
ข้างล่างข้างบนโล่งๆงี้เป็นช่วงล่างๆเออแล้วแบบ เฮ้ย
ร้านนี้ก็น่าจะเป็นการปิดทริปแล้วทุกคนแต่ครั้งหน้าเนี่ยพวกเราจะไปที่ไหนก็
ครับ
ฝากติดตามกดไลค์
ครับ กดแชร์
แชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะติดตามกับ
ครับ
subscribe ก็เหมือนกันใช่ปะ
subscribe ก็ติดตามก็อันเดียวกัน
ก็ ติดตามด้วยนะคะ
ครับ
แล้วเจอแล้วกันใหม่ว่าเราจะไปไหนนะคะในทริปหน้า
บ๊ายบายฮู้
บาย
ยืนสักแป๊บ
คิดก่อนเดี๋ยวรอบนี้
ภาษามงวันละคำ
ฟรีก่อนเลย
มันต้องอันนี้
ลงให้ก่อน
เออลงให้ฟรีก่อน
ค่ะ
ภาษามงน่ารัก พูดยังไงครับ
จีรู้ จีรู้ จีรู้
จีรู้จีรู้
จีรู้
จีรู้
จี
จีรู้
จีรู้
จี
น่ารักจีรู้ จีรู้ภาษามือก็ภาษาใบก็
อย่างนี้ดีกว่าน่ารักค่ะ
น่ารัก
แม่ค้าก็น่ารัก
น่ารัก จีรู้
ครับ
ได้จีรู้บ๊ายบายจีรู้
กลับแล้วค่ะ
ครับ
ไป
ทิ้งเลยปะเนี่ย
ทิ้งเลย กลับ บ้านเรากันดีกว่า แล้วมีโอกาสเราจะมาใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบายสวัสดีครับ ไป กลับ
ขาเฉย